ก็สวัสดีทุกคนนะวันนี้มาจบกับผมทัศดีแล้ววันนี้เราก็จะมาต่อกันที่ Minecraft กันต่อนะ ซึ่งในช่วงหลังไมค์ที่ผ่านมาเนาะเราก็ได้ทำการ ขยายฟาร์มคอนโดล่ามาจำนวนหนึ่งเนาะปูคอนกรีตเพิ่มเข้าไปทำให้ตัวนี้เต็มนะแล้วก็ทำการวางตัวของ windmill blade ลงไปในตัวกังหันลมของเราเนาะแล้วก็เปลี่ยนสายไฟจากที่มันเป็นสายเปลือยนะก็กลายเป็นสายที่มี อุ้มฉนวนแล้วเนาะแล้วก็บางส่วนก็เป็นสายเปลือยอยู่เพราะว่าผมขี้เกียจนะแล้วก็ได้ทำการออกแบบฐานเนาะซึ่งตรงกลางเนี่ยผมจะให้เขาวางตัวของ Applied Energistics เนาะก็คือวางอยู่ที่ตรงกลางอยู่นี้ก็เป็นลักษณะของ 7x7 นะมันก็จะอยู่ประมาณขนาดนี้นะแล้วก็จะมีตัวของ ME Cable เนี่ยวิ่งไปตามคู ที่ผมได้วางไว้เนาะซึ่งคูนี้เนี่ยก็จะเชื่อมไปที่โรงงานส่วนต่างๆของโรงงานของเรานะแต่แน่นอนเลยว่า เรายังไม่มีไฟฟ้าเนาะซึ่งใน part นี้เราก็จะ ไม่มาทำมันนะ <laughs> คือเราเลือกต้องพักเรื่องไอ้โรงงานสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าเรามีอุปกรณ์บางตัวเนาะที่เราอยากจะได้จาก dungeon ก็คือตัวนี้ Unbreakable Wand ตัว Building Wand เนาะซึ่งตัว Building Wand ตัวนี้เนี่ยมันสามารถเจอได้ใน dungeon ดัน ทั้งหลายใน Enigmatica 2 แหละ หรือไม่ก็ถ้า fuck up จริงๆ ก็คงจะใช้เป็นตัวของ Nether Star ในการ craft เนาะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะ relax กันสักนิดนึงเนาะแต่ว่าเราจะไป อยู่กันที่ตัวของ Twilight Forest กันแล้วที่ทำไมผักมันหายไปเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะไปที่ปราสาท The Lich กันเนาะเพื่อที่ว่าเราจะได้ไป search หาอุปกรณ์ตัวนี้กันก็เดี๋ยวเราได้ลงกันเลยแล้วกันนะซึ่งโดยปกติเนี่ยคือในการทำตัว Twilight Forest Portal เนาะก็ใช้ดอกไม้ล้อมรอบนะแล้วก็ถังน้ำเป็นบ่อน้ำ Infinity นะแล้วก็โยนเพชรลงไปมันก็จะติดนะ อ่ะ ก็เดี๋ยวพร้อมแล้วไปลุยกันเลยนะเจอกันที่อีกฝั่งหนึ่ง โอเคก็ข้างหน้าของเราจะเป็น เหวไม่ใช่นะเป็นปราสาท The Lich แต่ตอนเนี้ย <coughs> คือเรายังเข้าไปทำอะไรไม่ได้นะจะสังเกตว่ามันจะมี barrier อยู่เนาะซึ่ง barrier ตัวนี้เนี่ยจะทุบได้ก็ต่อเมื่อเราได้ทำการฆ่านากาไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะซึ่งการลักษณะการเปิด dungeon ของตัว mod Twilight Forest เนาะมันจะเป็นการฆ่าบอสเพื่อปลดล็อกส่วนต่างๆไปเรื่อยๆนะซึ่งบอสตัวแรกที่เราจะต้องไปฆ่าจะเป็นบอสนากานะ และจริงๆแม้ว่าถึงแม้ว่าเราจะฆ่านากาเสร็จแล้วเราจะเข้าไปได้เนี่ยคือผมสามารถบินขึ้นไปเพื่อปิด job ทุกอย่างภายใน5นาทีได้เนาะแต่อย่างที่ผมบอกนั้นช่วงต้นคลิปนะว่าเราจะมาหาตัวของคาถา Building Wand กันในปราสาทนี้นะเผื่อจะเจอ เพราะนั้น เราต้องไปตามหาบอสนากากันก่อนเนาะ อ่ะส่วนตรงนู้นนะก็จะเป็นนากาที่เรากำลังหาอยู่นั่นเองนะก็เดี๋ยว เรา จะเคาะ ลงไป เนาะ แล้วก็แน่นอนว่าขาย item block ทิ้งด้วยเพราะมันเกะกะ นี่จริงๆเราลืม craft เกราะใหม่เนี่ย น่าจะ craft เกราะใหม่สักนิดนึง แบบ โอเค โอเค คือบอสเขาติดอะ คือบอสเขาติดอะ มันจะได้เป็น shader bag กับตัวกล่องไออันนี้สองอันนี้คือผมยังไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะ ถ้าเกิดใครรู้ก็บอกผมดีแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคือเกาะผมมันโง่มากเลยอะ warp อยู่ตรงนู้นเนาะ เป็นไปได้เดี๋ยวผม กลับไป craft เกาะใหม่ก่อนจะดีกว่าเนาะ ก็เดี๋ยวเกราะที่เราจะใช้กันก็ควรจะเป็นเกราะ steel แหละเนาะ คือมันมีเกราะที่ดีกว่านี้เยอะแยะแหละ แต่ว่าในทางในที่นี้คือเราไม่สามารถ craft ได้นะ ก็เดี๋ยวเอาเกราะ steel แก้ขัดไปก่อนแล้วกันเนาะ ดีกว่าไม่มีเชี่ยอะไรเลยนะ แล้วก็ไหนๆมันมี ผมมี XP เยอะเนาะ ก็เดี๋ยวทำการ enchant ไปเลยแล้วกัน ซึ่งในเรื่องหลังไมค์ผมก็ได้ทำการทำตัว enchanter เนาะสำหรับทำสมุด enchant พิเศษเนาะ แล้วก็ตัว enchantment table นะ ก็ โอเค นี่มันแย่มากเลยอะ โอ้ เอา เชี่ยอะไรวะเนี่ย เป็นการ enchant ที่โง่ที่สุดที่ผมเคย enchant มาในทั้งชีวิตนี้เลย เอาเถอะ ใช้ถมถุยไปก่อนแล้วกัน จริงๆนะว่าแบบ enchant มันแง่มากเลยอะแบบ protect 3 อันนี้ fire protection ไม่ได้ใช้ ลาฟแตนนี่ enchant อะไรก็ไม่รู้ไม่ได้ใช้ โอเค แบบแย่มากเลย ไม่เป็นไร คิดซะว่ามีค่าเกราะ ที่สูงพอกันเนาะ เดี๋ยวเราจะบุกปราสาท The Lich กันเลยเนาะ ซึ่งถ้าตามปกติแล้วคือบินเข้าไปจบปิด job เลยก็ได้แหละ แต่ว่าตอนนี้เราจะมาดูของนะก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยแล้วกันว่า ข้างใน monster จะเยอะเป็นพิเศษ เฮ้ย เยอะไปปะเนี่ย ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นพ่อ สวัสดีครับ มอนมันจะเยอะสักนิดหนึ่งเนาะแล้วก็ super spawner ด้วย คือก็อันตรายแหละ นี่เดี๋ยวผมและลบก่อน <coughs> ถ้าใครสายชิวจะ ระเบิดปราสาท The Lich ทิ้งแล้วเปลี่ยนมาเป็นบ้านก็ไม่มีใครว่านะ เสียงซอมบี้แม่งหึงเลย ไม่มีกล่องเหรอ ไม่มีกล่องใช่ไหม ใช่ไม่มีกล่อง นี้เดี๋ยวโยนทิ้งไป ทิ้งไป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  กินข้าวด้วย ผมไม่แน่ใจว่าจะเตรียมท็อตมาเยอะพอเปล่า เพราะว่าปราสาทนี้มันค่อนข้างกว้างมากเลยเนาะ ซึ่งถ้าเกิดใครรีบร้อนก็เดินขึ้นไปตามบันไดเนี่ยก็จะเจอ The Lich แน่ๆ ผมค่อยๆเคลียร์ของกันแล้วกัน จริงๆน่าจะทำเป้ไปด้วยเนาะ จะเหมือนเขาวงกตเลยอะ ห้องสมุด เดี๋ยวห้องสมุดพวกนี้ก็คงจะมาลื้อที่หลังเนาะ นี่กล่องของละดาบไม้ โอเค โอ้โห Aqua Potion ด้วยปวดหัวเลย นี่ห้องลาวา โอ้ ลาก่อน สมุดโง่ โอ้ย spawner มันอะ spawner จะเยอะเป็นพิเศษเลยเนี่ย นี้ ไม่มี ไม่มี มันเป็นบันไดวนเนาะ คือถ้าใครเดินเดินอยู่ก็ต้องระวังด้วยเนาะ เพราะบางทีพื้นมันจะเป็นรูอ่ะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ส่วนหลังภาพวาดนี่ไม่ต้องกลัวนะ ไม่มีห้องลับ ไม่มีห้องลับ นี่ห้องเปล่า ขนาดเธอห้องเปล่า นี้มี ฮะ ส่วนใหญ่เป็นห้องเปล่าเนาะ อันนี้มีกล่องอยู่อันนึง กล่องนี้ ไม่มีเหี้ยอะไรเหมือนเดิม โอเค ซอมบี้เยอะ ทางนู้นยังไม่ได้เคลียร์นะ เดี๋ยวผมไปเดินดูด้วยแล้วกัน มันได้เดินมาจาก spawner นี่ไง spawner เราก็ไม่มีบล็อกเลยนะ นี้ไม่มี อันนี้ไงเจอแล้ว spawner The Lich อยู่ข้างบนเนาะ ตรงนี้คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรเหมือนกันนะ บางทีก็อาจจะบั๊กอย่างนี้ก็เป็นได้ ใช่ไม่มีอะไรเลย อึดอัดอีกต่างหากแม่ง ไม่ค่อยมีอะไรเลยแฮะ จริงๆ นอกจาก spawner โอ๊ย นี่ห้องสมุด ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะ ทอดไปด้วย นี่ด้านบนก็เป็น The Lich อยู่ข้างบน นี่ห้องนี้เคยมาแล้ว โอ๊ย ห้องมันจะคล้ายๆเดิมหมดเนาะ แบบเป็นบันไดวนโบอะไรพวกเนี้ย บางอันก็อาจจะมีกล่อง หรือไม่ก็อาจจะไม่มีอะไรเลย ใช่ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ อ๋อมีกล่องหลบมุม อะไรวะเนี่ย เหมือนเราจะไม่เจอสิ่งที่เราต้องการเลยแฮะ หรือไม่ก็มันก็ไม่มีตั้งแต่ทีแรก เพราะรูทมัน ก็มาก ใช่ รูทโง่มากเลย ไม่เจอ ปราสาทส่วนใหญ่ผมสำรวจไปหมดแล้วเนาะซึ่งมันไม่มีอะไรเลยอะ คือรูทที่เราได้มันแค่หนังสืออะจริงๆ เดี๋ยวเราขึ้นไปกระตืบบอสเลยเนาะโอ้สวัสดีครับ โอเค สู้ The Lich มันจะ ยากนิดนึงเนาะคือ มันจะคอยปา Ender Pearl ใส่อะเราต้องหวดมันกลับไปเหมือนแล้วเราหวดแก๊สอะ ซึ่งพอครบ6ครั้งใช่ไหมก็โล่อยู่ข้างบนพอโล่มันแตกปุ๊บก็เราถึงจะได้ตีมันจริงๆนะ ซึ่งมันก็จะ เตะไปไปมาๆอยู่อย่างนี้แหละ โอ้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  เรียบร้อยดาว เดนเดอร์เพลกับพวกเหล็ก ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วพวกเนี้ย โอเคเดี๋ยวลิส กับภาพวาดจำนวนมาก ทีนี้เราแค่ออกจากที่นี่กันเถอะ ไม่นั่นเดี๋ยวเราไปต่ออีกหลังนึงดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราไปอีกหลังนึงเลยดีกว่าเนาะ หลังใกล้ๆกัน ดูว่าจะเจออะไรน่าสนใจบ้างไหมไม่เอาแบบหลังนี้นะที่แบบ ใหญ่ตะโลนอ่ะ กล่องพิเศษของเรา ไอ้ย่า เจอพัดด้วย แล้วก็กล่องกันหนึ่ง ยารีเจน นี่ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจอ่ะ กล่องที่3ของเรา ก็ เหมือนเดิมอ่ะ สวัสดีครับ โยนมาโยนมา มุมไม่สวยอ่ะ โอ้ ไปไหนของมันวะ นี่ ยังฟันไม่เข้า แถมอาหารหมดด้วย ขอกินก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหม โอเค เราวิ่งเข้าไปแล้วซัดหน้ามันจะเป็นยังไงโอ้ย วานเหมือนเจ็บแปลกๆมีอ๋อพัดจริงๆ เดี๋ยวเราเพิ่งสังเกตดูบิลิตี้จะแตกกันดีกว่า สเปกเตอร์เหรอ ไม่มีช่องสล็อตอะคือต้องเก็บกลับไป ทิ้งอะไรดีวะ ทิ้งนี่ โอเคได้หวานมา2อัน เราหลังจากนี้เราแค่ หารูออก ก็จะประมาณนี้นะ คือปราสาท The Lich ปราสาท The Lich มันข้างในรูกลวงมากเลยอะแบบ ดีสุดน่าจะมี Ender Pearl กับคาถา2อัน แล้วก็ พัดไว้เป่าซอมบี้เล่น ก็โอเคขั้น ก่อนที่เราจะไป ต่อยกับอุปกรณ์นะเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะ ก็เดี๋ยวพักไว้เท่านี้กันนะเจอกันใน part ต่อไปนะ มันไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่แล้วกันนะ